ครับสวัสดีครับ
เกษตร
วันนี้นะครับก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับ กับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ วันนี้นะครับนัดนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ มาเยี่ยมชมอีกหนึ่งสวนเกษตรผสมผสานนะครับ จังหวัดยโสนะครับ ส่วนการเลี้ยงมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ
อืม
เดี๋ยวไปสอบถามคุณพี่เขาเลยนะครับ ว่าเขามีแนวทางการเลี้ยงหรือว่าแนวคิดในการเลี้ยงแบบไหนกันนะครับ ไปสอบถามพี่เขากันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ขออนุญาตพี่แนะนำตัวเองนะครับ
พรสวรรค์แสงแก้วค่ะ
ครับพิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
อยู่เลิงนกทาจ้าบ้านน้องสโนเด้อค่ะ
ครับผม วันนี้นะครับ ก็ต้องรบกวนพี่พี่พี่แก้วบ่
พรจ้า
อ๋อพี่พรเนาะ
<laughs> จ้าพี่พรจ้า
<laughs> พี่พรนะครับเอ่อพาเที่ยวชมสวนเกษตรนะครับไรนาส่วนผสมนะครับ
<laughs> จ้า
ว่ามันมีเลี้ยงอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยนะครับ
จ้า
ไปกันเลยพี่
ก็มีเลี้ยงปลาเลี้ยงกบจ้า
อืมครับ
นี่เป็น เป็นที่ของอันพี่เขยได้จ้านี่ <laughs> มาเฝ้าให้เพิ่น
อ๋อ ครับผมเฮ็ดมาจักปีแล้วพี่
เฮ็ดมาแม่นสิสองปีสามปีนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ
สอ มาอยู่นี่ก็มาอยู่ปีหนึ่งอันนี้ก็เลี้ยงกบเดี๋ยวจะเปิดน้ำให้เบิ่ง
ทำ ครับ อันนี้เห็นมาสองสามปีแล้วติ
จ้า
โอ้
<laughs> ก็มีเลี้ยงกบจ้ะอันนี้ละฟาร์มกบเด้อจ้ะนี่
อันนี้ก็จะเป็นบ่อกบเนาะครับ
จ้าบ่อกบจ้ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเราทำเป็นล็อกๆบ่ครับพี่
จ้าใช่อันบ่อหนึ่งบ่อบ่อสองบ่อสาม้
โอ มีจักโตเหรอครับในนี้แต่ละแต่ละบ่อพี่
ก็เยอะอยู่นะจ้ะบ่ได้นับได้ค่ะ
บ่อ
<laughs> บ่ได้นับได้จ้ะกบนั่นนะเพราะว่าปล่อย
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นบ่อพวกบ่อกบเนาะ
จ้ะ
น้ำที่นี่เราใช้เป็นน้ำอะไรครับ
ปั่นขึ้นมาจากบ่อนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ปั่นขึ้นมาจากบ่อจ้ะ
ครับ ก็คือเป็น
อืม อืม
น้ำสระว่างั้นเถอะ
จ้าใช่
อืม
ก็ทำไดปั่นขึ้นมาแล้วก็ติดแผงโซล่าใช่ไหมคะก็ติดแผงโซล่า
ครับ ป๊าดมีปลาอะไรเหรอครับเนาะ
มันมีปลาปลาเป็นถูกปลาเอาโลด <laughs> ปลาตะเพียนไหมคะปลาตะเพียนอะไรอยู่จ้ะ
ปลา ลึกจักเมตรพี่ อืม สระนี่ลึกจักเมตรครับ
ลึกอยู่นะ
อืม
ลึกบ่อนี้ลึกแต่อันอันฝนมาตกเนาะจ้ะช่วงนี้น้ำมันแห้ง
โอ้ครับส่วนมากดิน
<laughs> กบเยอะอยู่
ในดินนี้เป็นดินลูกรังเนาะพี่เนาะ
ใช่
ครับ
อันนั้นก็ฟาร์มไก่หน่อยนึงนะจ๊ะเลี้ยง
อื
ไก่ไข่แน่
ม โอ้ครับ
<laughs> ก็ได้กิน
ทีนี
ปลูกต้นกล้วย
้ ที่นี่เนี่ยครับ เอ่อนอกจากพวกเอ่อเลี้ยงหอยด้วยป่ะครับพี่
ค่ะจำบ่อนี้บ่อหอยจ้ะ
โอ้
อันนี้บ่อหอย
ไปไปดูกันเลยครับ
<laughs>
อันนี้จะเป็นหอยอะไรพี่
มันเป็นหอยเชอรี่ แล้วก็ หอยจูบเนาะ <laughs> หอยจอบหอยหอย
ครับ
จูบ หอยเชอรี่
อืม
อือ
หอยเชอรี่หอยขมเนี่ยแหละเนาะพี่เนาะ
ใช่ นี่หอยเชอรี่สีทองไงคะนี่
อ๋อ
ไอ้จ้ะ
อ่า
นี่นี้ก็เชอรี่สีทอง
โอ้ตัวใหญ่ดีครับ
ทางพุ่นกระไรอยู่
อ๋อฝั่งนี้มันเป็นเราเลี้ยงแต่หอยอย่างเดียวป่ะครับ
<laughs> มีปลามีกบพร้อมด้วยค่ะ
โอ้เลี้ยงรวมกันในที่เดียวเลย
<laughs> รวมกันเลย
โอ้ มีกุ้งหอยปูปลากบ
<laughs> ใช่กุ้งก็บ่อนู้น
กุ้งก็บ่อแยกไปอีก
<laughs> จ้า
ครับ
อืม
คิดจังได้คือได้มาเฮ็ดเหรอครับพี่
อาจารย์แนะนำด้วยค่ะ
อืม
อาจารย์ออดแนะนำ ที่ของพี่เคย
แล้วก็
อันนี้ก็กุ้ง
อันนี้อันนี้ฝั่งนี้มันคือเป็นโคกพี่
<laughs> ได้
ฝั่งนี้เราเฮ็ดเป็นโคกไว้ไว้ทำอะไรอะครับ ตัวส่วนตรงตรงเนี้ย
ก็นี่ น้ำมันแห้งได้ค่ะนี่นี่น้ำมันแห้ง
อ๋อ
ที่จริงแล้วเวลามันฝนตกใช่ไหมน้ำมันก็ท่วมก็เป็นบ่อหอยนี่แหละ
ครับ อ๋อก็คือเป็นเป็นเป็นบ่อเดียวกันนี่แหละแต่ว่า
เป็นบ่อเลี้ยง ใช่เป็นบ่อเดียวกันค่ะ
ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนตื้น
ใช่
ตรงนั้นก็เป็นส่วนลึก
จ้ะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วทีนี้พอช่วงน้ำมันแห้งมันก็เลยไปอยู่ส่วนที่มันลึกสุด อื
<laughs>
ม
อันนี้ก็มีกุ้งด้วยบ่อนี้
บ่อบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อกุ้งฝอย
บ่อกุ้งด้วยกุ้งฝอยด้วยปลา
ครับ ได้ขายอยู่บ่พี่
ปลาก็เยอะอยู่ ขายอยู่ด้วยล่ะค่ะปลา บ่ออีกบ่อหนึ่งข้างหลังเป็นบ่อปลากดนะคะ
อ๋อ
ไปดูไหมคะ
ครับครับ
ปลากดก็เยอะอยู่
ไปไปเลยพี่ไปเลยครับ
<laughs>
ปลากดก็มีครับ ปลากดนี่เลี้ยงยากอยู่บ่ครับ
บ่ได้เลี้ยงยากเด้ค่ะ
เขาเอาเอาอะไรให้เพื่อนกินเป็นอาหารพี่
ก็มี อ่ะ มีถ้ามีขนมปัง อันนี้เป็นบ่อบ่อปลาปลาดุกนะจ๊ะอันนี้นะ
อืมครับ อ่ามีหลายบ่ออยู่ตัวนี้เนี่ย
อันแม่เพิ่นไปเอาอาหารโลตัสนั่นแหม่แล้วก็มีอันขนมปังแหม่ เอาขนมปังให้
ครับ
งั้นถ้าเปิดน้ำน้ำมันก็หยดเป็นบ่อมาเลี้ยงวันแม่นบ่
โอ
ตอนนี้มันรู้สึกว่ารู้สึกว่าช่วงนี้มันสิบ่ค่อยยั่งหลายปานใด
้
ยังมีอยู่หน่อยๆนี่ อันนี้บ่อปลากด แต่ตอนเช้านั่นทันตอนเช้านั้นมันจังขึ้นมา
โอ้ครับ
ช่วงนี้น้ำมันแห้ง
อันนี้จะเป็นบ่อปลากดดิ
<laughs> ใช่ อันนี้บ่อปลากด
งบประมาณสูงไหมพี่ในการทำ
สูงอยู่นะ
ทั้งหมดเนี่ย
ใช่เพราะว่าเราต้อง อะไรนะไอ้ที่ขุดบ่อนะไหม
ครับ
ใช่ต้องขุดบ่อก่อน
ใช้ใช้อะไรขุดพี่
รถอันไหม
รถแมคโครบ่
ใช่รถแมคโครขุดพี่เคยเอามาขุดไง
ขุด จักบาทพี่
งบประมาณบอกบ่ได้
บ่ <laughs> งบประมาณไล่อยู่ดิ
<laughs> งบประมาณเรื่องเยอะอยู่นะ
โอ้
ไอ้ตอนขุดเจาะบาดาลอีกแล้วก็แผงโซล่าอีกใช่ไหม
ครับ
อืมรู้สึกว่าจะ พอประมาณอยู่
พื้นที่ในการจัดการในในส่วนนี้ทั้งหมด
รู้สึกว่า
ประมาณกี่ไร่พี่
ประมาณ สองไร่กว่าได้จ่ายอยู่นี่นะ
โอ้สองไร่
ว่าถึงสามไร่เด้เพราะพี่พี่สาวบอกว่าสองไร่กว่าหรือพี่หรือสามนี่แหละประมาณนี้แหละจ้ะ
โอ้ ครับ
ประมาณนี้แหละ
อันนี้เราให้อาหาร จังไดพี่
อาหารนี่คือว่าเลี้ยงตามธรรมชาติเลยแหมอันนี่แผงโซล่าล่ะมีแมงเม่ามีแมลงแหมจ้ะ
อ๋อ ครับ
อันแล้วก็แม่พี่เขาก็ให้ อาหารเม็ดแน่แม่นบ่จ้ะ
ครับ
เนี่ยแผงโซล่านี่ไหมแล้วก็
อืม
อันแผงโซล่ามันจะลงมา
อาหารเม็ดให้วันละ ให้วันละครั้งกี่ครั้งพี่
สองวันสามวันให้ก็ได้จ้ะ
โอ้ก็คือเราไม่ได้ว่าให้ทุกวัน
เพราะว่าเขามีใช่ไม่ต้องให้ทุกวัน
อืม
อืม
แล้วก็หลักการตลาดเป็นไงพี่
ก็
ขายจำยังไงที่ไหนยังไง
ขายโลละนะจ๊ะขายเป็นโลนะอยู่นี่เขาขายเป็นโลจ้ะ
อ๋อ
โลละร้อยสามสิบโลร้อยห้าสิบแล้วแต่ใช่ไหมแล้วแต่ขนาดนะ
ป๊าด แพงอยู่ตัวเนาะ
จ้ะ โลละร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนี่แหละจ้ะกบเนี่ย
อืมก็คือขายเป็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยแม่นบ่ครับ
ใช่จ้ะขายอย่างนี้แหละ
ก็มีคนมาซื้อเรื่อยๆอยู่เนาะ
มีซอโบ จ้ะมีเรื่อยๆจ้ะมีคนมาซื้อเรื่อย
อืม
ๆเพราะเราลงเฟซใช่ไหมเวลาขายอะไรเราก็ลงเพราะเราเป็นแม่ค้าอยู่แล้วไง
ครับ อ๋อก็คือเราก็
ใช่ก็โพสต์เขาใช่
ขายขายในออนไลน์เนาะ
ใช่ถ้าเขาสั่งปุ๊บเราก็จับให้ หรือใครอยากมาจับเองก็ได้
อืม ครับผม
บุฟเฟ่
โอ้ <laughs> มีมีให้จับเองด้วย
<laughs> ใช่นี่แหละจับเองได้
อ๋อเลือกเอาเลย
<laughs> ใช่จะเลือกเอาตัวไหนก็ได้
อืม โอเคครับวันนี้นะครับก็พี่พรนะครับก็ได้ให้โอกาสนะครับเข้ามาถ่ายทำรายการเกี่ยวกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ
<laughs> จ้า จ้า
แล้วก็มีทั้งกุ้งหอยปูปลาครบครันเลยนะครับแล้วก็มีทั้งกบนะครับ ท่านใดนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็ครั้งหน้านะครับเราจะไปเยี่ยมชมที่สวนไหนต่อนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่พรอีกครั้งนะครับที่ให้โอกาสได้เข้ามาถ่ายทำรายการนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้โอกาสหน้าครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ